หุ้นไทยในวันนี้ก็จะเรียกว่าปิดได้ค่อนข้างดีก็ว่าได้นะครับ จริงๆที่เราโชคดีนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดไม่เช่นนั้นในเมื่อวานเนี่ยลงหนักแน่นอน วันนี้ก็ลงไปในระหว่างวันก่อนที่จะพอกระเตื้องขึ้นมาได้บ้างจากผลเรื่องของหยวนของจีนนี่แหละครับ หลังจากนี้นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเราคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับจากบล.เอเชีย พลัสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัจจัยอะไรมากระตุ้นตลาดหรือว่ากดตลาดสักเท่าไหร่ตอนนี้มีแล้วเรื่องของหยวนของจีนนะครับตอนนี้เราประเมินยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับก็จริงๆเรายังมองตัวภาพของตัว target อย่างที่เคยคำนวณไว้ให้นะครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่เคสแบบ
ครับ
conservative เยอะๆหน่อยนะครับ ก็คือว่า
อ่าฮะ
earning ประกาศออกมาแล้วเนี่ยเราปรับประมาณการลงเลยนะครับประมาณสัก
ครับ
4% นะครับแล้วก็ค่า
ครับ
PE ของตลาดเนี่ยที่เคยสูง 17-18 เท่าเนี่ยนะครับ
ครับ
เราปรับลงมานะครับเหลือแค่ 15 เท่านะครับซึ่งถ้าคำนวณแบบนี้เนี่ยสุดท้ายนะครับเราจะได้ตัวที่น่าจะถือเป็นคล้ายๆเป็น
อืม
downside risk เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
1,378 ถึง 1,380 จุด
โอ
นะค้รับ
วันนี้ลงไปทดสอบเลย
ซึ่ง ใช่ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้ามอง target ในเชิงพื้นฐานเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะ limit downside ได้พอสมควรนะครับ แต่ปัญหาคือว่าถึงแม้ว่าในทางพื้นฐานเนี่ยดู
อ่าฮะ
limit นะครับ แต่ว่า
ครับ
ด้วยอารมณ์ด้วย sentiment เนี่ยบางครั้งนะครับมันก็จะนำตัวตลาดเนี่ยลงไปได้มากกว่าตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามองกันในเชิงแบบนักวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเห็นสัญญาณแบบนี้นะครับอาจจะกลายเป็นว่าตลาดเนี่ยอาจจะลงแรงได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยผมมองว่าสัก
อ่าครับผม ครับ
1,380 เนี่ยน่าจะเป็น timing ที่เหมาะสำหรับตัว
ครับ
long term investor ที่จะเข้ามาเลือกหุ้นได้แล้ว
อ่าฮะ ครับ
นะครับ
ถามอย่างนี้ฮะกับการที่จีนลดค่าเงินหยวนซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะลดลงไปมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะอยู่แค่นี้ก็ไม่รู้เนี่ยมันจะกระทบกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราหรือเปล่าครับเพราะก็ทำธุรกิจกับจีนอยู่บ้างเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับก็ถ้ามองปริมาณการค้า ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยนะครับเรามีสัดส่วนปริมาณการค้าเนี่ยประมาณสัก 14.8%
ครับผม
นะครับอันนี้ตัวเลขในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตรงนี้กระทบนะครับก็คือว่า
อ่าฮะ
เป็นเพราะค่าเงินหยวนเนี่ยเมื่อมีการลดค่าแล้วนะครับมันทำให้ค่าเงินบาทเราเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมานะครับโดยที่เงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาช่วง
ครับ
2-3 วันนี้นะครับตกประมาณสัก 2.5%
อันนี้คือเทียบกับหยวนอย่างเดียว
นะครับ ใช่ครับเทียบกับหยวนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้
นะครับผม
เรื่องของการส่งออกนะครับที่จะมีสินค้าหลักไปที่จีนเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นอะไรที่อาจจะชะลอลงไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราคาดหวังไว้เยอะนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเยอะๆนะครับทีนี้เนี่ยส่วนนี้ก็คงจะเป็นส่วนที่อาจจะต้องระวังเรื่องผลกระทบนะครับแต่ถามว่ามันจะมีอิทธิพลกับตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนเยอะมากขนาดไหนเนี่ยก็คงต้องมาดูที่โครงสร้างกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับก็คือว่าประมาณ
ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ
60% เนี่ยมันอยู่ใน 4 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มทางด้านพลังงาน
อ่าฮะ ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะกระทบด้วยเหตุนี้นะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับก็สัดส่วนกำไรประมาณสัก20
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่น่าเกี่ยวอีก
นะครับ อันนี้คงเกี่ยวไม่เยอะนะครับอันที่ 3เนี่ยคือกลุ่ม
ครับผม
ICT
ครับ
นะครับ ICT เนี่ยถ้ามองตัวกำไรหลักๆแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องของ domestic เรามากกว่า
นั่นสิฮะ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มทางด้านพวกวัสดุก่อสร้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามอง
ครับ
net impact ที่เข้ามาที่ตัวตลาดหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมมองว่าตัวกำไรที่อาจจะต้องถูกปรับลดลงจากกรณีเหตุพวกนี้เนี่ย
อืม
ไม่น่าจะมีเยอะนะครับอาจจะเห็นได้บ้างในกลุ่มพวก
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมีฐาน
ครับ
operation อยู่ที่เมืองจีนนะครับหรือว่ามีตัวสัดส่วนการส่งออกไปถึงเมืองจีนหรือว่าเป็น
ครับ
reproduction ที่เมืองจีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้นะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าตีน้ำหนักทั้งหมดมาสู่กำไรตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะมากแบบที่คิดก็ได้นะครับเพราะว่าสัดส่วนของโครงสร้างกำไรตลาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่
ครับ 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 อืม
ดูแล้ว
ครับ
ใกล้เคียงนะครับกับ position ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
ครับ ผลทางตรงไม่น่าเยอะอาจจะมีทางอ้อมบ้างที่ทำให้เศรษฐกิจอาจจะ slow down ลงไปอีกอันนั้นก็ว่ากันอีกทีใช่ไหมครับ
ผมมองว่าทางอ้อมเนี่ยอาจจะต้องมองในเชิงของตัว fund flow มากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองเรื่องของ
อ๋อครับผม
flow ถ้าหากว่าอัตราแลกเปลี่ยนยังผันผวนแบบนี้นะครับผมก็มองว่าตัว
ครับ ครับ
fund flow เนี่ยแน่ๆเลยผมเชื่อว่ายังไม่เข้าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
น่าครับผม
fund flow ยังไม่เข้านะครับมันก็คงจะทำให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันเบาบางนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมทำตัวเลขดูช่วง7
ครับ ครับ
เดือนแรกเนี่ยนะครับเราดูว่า turnover ของตลาดนะครับ
ครับ
ทั้งหมด market cap ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันมีการหมุนเวียนเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใช้ตัวเลขถึงประมาณสัก7เดือนแรกแล้วก็ทำเป็น
อ่าฮะ
annualize เป็น1ปีเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตัว turnover อยู่ประมาณ 76% นะครับถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราเคยอยู่ที่ระดับที่จะทำให้หุ้นขึ้นได้เนี่ยมันต้องเกิน80ขึ้นไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าไม่มี fund flow เข้ามานะครับมูลค่าการซื้อขายก็คงจะเป็นอะไรที่เบาบางนะครับแล้วถ้ามันเบาบางเนี่ยนะครับ
ครับ
upside ของตลาดก็คงจะมองไม่เห็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข้อจำกัดแล้วก็ถือว่าเป็นผลพวงที่เรากังวลมากกว่าเรื่องของกำไร
ครับ ครับแต่บางคนก็บอกว่าไม่ซื้อก็เรื่องหนึ่งแล้วเขายังขายอยู่อีกไหมฮะจะขายอีกไหมครับ
นะครับ ครับ เรื่องของการขายเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเยอะแล้วนะครับเพราะตัวเลขที่เราเคยรวมมาเนี่ยเรารวมตัวเลขตั้งแต่ต้นปี
อืม
52 นะครับเขาซื้อมาเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณสักพฤษภาคมปี 56 เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
รวมๆแล้วเป็น market price นะฮะประมาณ 320,000 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อันนี้รวมกำไรเขาหรือยังฮะ
รวมกำไรเรียบร้อยแล้วครับถ้าไม่รวมกำไรในประมาณ
โอเคครับ
200,000 กว่าๆนะครับ
อันนี้เป็น 300,000กว่า
ใช่ครับทีนี้ถ้าดูยอดขายที่ขายถูก market price มาแล้วเนี่ยนะครับมันเกิน
ครับ
300,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะมีอะไรที่เยอะแยะไปมากกว่านี้นะครับที่เหลือเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการซื้อสลับขายในแต่ละช่วงซึ่ง
อ๋อ ครับ อืมอืม
ไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ากลัวมากไหมว่า
ครับผม
foreign net sell ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากลัวอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักลงทุนในบ้านเราเนี่ยครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
อาการแพนิคอาการตกใจเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็กังวลตรงนี้มากกว่าครับ
ครับแต่ผู้จัดการกองทุนเมื่อสักครู่ผมคุยกับค่ายบัวหลวงก็บอกว่าวันนี้เงินเข้า
ครับ
LTF เยอะเหมือนกันเป็นร้อยล้านเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ายเดียว เพราะฉะนั้นพอไหวไหมครับพอจะประคองหุ้นไหวไหมครับ
ใช่ครับ ก็ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ คือคงมีส่วนช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะมากไหมในการที่จะซื้อเข้ามาเนี่ยผมมองว่าก็ ยังไม่น่าจะเยอะมากนักถ้ามองในเชิงน้ำหนักนะครับเพราะว่าอีกกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับก็ต้องดูเหมือนกันว่าLTF ที่ครบกำหนดดีลนะครับแล้วอาจจะ
อ๋อ
มีแรงขายออกมาถ้าเกิดแพนิคตรงนี้ขึ้นเนี่ย
ครับ
มันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเคยทำตัวเลขช่วง
อ๋อคือฝั่งหนึ่งก็กลัวตลาดจะลงอืม
ใช่ใช่คือผมเคยทำตัวเลขช่วงต้นปีเนี่ยนะครับมันมีตัวเลขค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ LTF ที่ถือครองครบ5ปีแล้ว
ครับครับ ครับ ครับ เออ
นะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะกำไรหมดนะฮะใช่ไหมฮะ
ก็กำไรครับแต่ว่าคนที่ซื้อมา2ปีที่แล้วก็อาจจะเริ่มขาดทุนไปบ้างเพราะว่า 2ปีที่แล้วนี่ต้นทุนเฉลี่ยก็น่าจะระดับ 1,400
อาจจะไม่กำไรแล้ว <laughs> อาจจะ 2 ปีที่แล้วยังขายไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่ครับก็อาจก่อนหน้านี้กำไรแน่ๆครับกำไรแน่ๆ
โอเค โอเค ได้ครับมีโอกาสคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับพี่เทิดครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพี่เทิดก็ยังมองในเชิงพื้นฐานนะครับดาวไซด์หุ้นไทยอาจจะสักประมาณ 1,380 วันนี้ก็ลงไปทดสอบนะครับต่ำสุด 1,382 จุดแล้วก็เด้งขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปว่าตลาดหุ้นไทยนั้นจะเคลื่อนไหวในลักษณะใดช่วงหน้าครับยังต้องตามกันต่อผมจะคุยกันในเรื่องของค่าเงินกันบ้างว่าเงินหยวนที่อ่อนค่าลงมาแบบนี้จะกระทบกับเงินบาทมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ